รวมคำถามจากแบบประเมินตนเองหน่วยที่ สิบสอง ทัศนศิลป์ไทย จากเอกสารการสอนชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ไทยศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ ข้อที่หนึ่ง สถาปัตยกรรมเป็นทัศนศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใด กอไก่ รูปปั้น ขอไข่ ภาพวาด คอควาย ภาพถ่าย งองู สิ่งก่อสร้าง เฉลย งองู สิ่งก่อสร้าง ข้อที่สอง สิ่งปลูกสร้างที่นิยมสร้างบนผังรูปจัตุรัสและกลม คือข้อใด กอไก่ เจดีย์ ขอไข่ เรือน คอควาย โบสถ์ งองู วิหาร เฉลย กอไก่ เจดีย์ ข้อที่สาม ลักษณะสำคัญของเรือนกาแลคืออะไร กอไก่ เป็นเรือนทรงล้อมสอบ ขอไข่ มีหน้าต่างสูงและกว้าง คอควาย จำนวนหน้าต่างไม่มาก งองู ฝาเรือนเป็นแบบฝาปะกน เฉลย คอควาย จำนวนหน้าต่างไม่มาก ข้อที่สี่ ข้อใดเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมวังแบบไทย ประเพณีของไทย กอไก่ พระที่นั่งเวหาจำรูญ ขอไข่ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ คอควาย พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท งองู พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ เฉลย คอควาย พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ข้อที่ห้า พุ่มข้าวบิณฑ์ มีความสัมพันธ์กับสถาปัตยกรรมในข้อใดมากที่สุด กอไก่ เจดีย์ ขอไข่ โบสถ์ คอควาย วิหาร งองู ปรางค์ เฉลย กอไก่ เจดีย์ ข้อที่หก พระบท เป็นทัศนศิลป์แขนงใด กอไก่ จิตรกรรม ขอไข่ วรรณกรรม คอควาย ประติมากรรม งองู สถาปัตยกรรม เฉลย กอไก่ จิตรกรรม ข้อที่ เจ็ด จิตรกรรมจำหลักลายเส้นบนแผ่นหินชนวน ในมณฑปวัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย เขียนภาพที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร กอไก่ รามเกียรติ์ ขอไข่ นิทานพื้นบ้าน คอควาย พระอดีตพระพุทธเจ้า งองู พระกรณียกิจกษัตริย์สุโขทัย เฉลย คอควาย พระอดีตพระพุทธเจ้า ข้อที่ แปด กรรมวิธีการทำประติมากรรมทำได้หลายวิธีการยกเว้นข้อใด กอไก่ การปั้น ขอไข่ การวาด คอควาย การแกะ งองู การหล่อ เฉลย ขอไข่ การวาด ข้อที่ เก้า พระพุทธรูปศิลาที่พระวิหารน้อย วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นตัวอย่างของงานประติมากรรมแบบใด กอไก่ ลพบุรี ขอไข่ ศรีวิชัย คอควาย อโยธยา งองู ทวารวดี เฉลย งองู ทวารวดี ข้อที่ สิบ บุคคลในข้อใดเป็นผู้ปั้นพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งที่เชิงสะพานพุทธ กอไก่ ขรัวอินโขง ขอไข่ พระสรลักษณ์ลิขิต คอควาย ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี งองู สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เฉลย คอควาย ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี ข้อที่ สิบเอ็ด เหตุใดคนไทยสมัยก่อนนิยมสร้างที่อยู่อาศัยใกล้แหล่งน้ำ กอไก่ ใช้น้ำในการบริโภค ขอไข่ สะดวกแก่การเดินทาง คอควาย สัมพันธ์กับการประกอบอาชีพ งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ ข้อที่ สิบสอง ลักษณะสำคัญของสถาปัตยกรรมไทยสมัยใหม่มีหลายประการยกเว้นข้อใด กอไก่ เรียบง่าย ขอไข่ ใช้วัสดุหรูหรา คอควาย ไม่นิยมประดับลวดลาย งองู มีรูปทรงเส้นตรงเป็นส่วนใหญ่ เฉลย ขอไข่ ใช้วัสดุหรูหรา ข้อที่ สิบสาม เรือนสามห้อง มีระเบียงตามด้านยาวหน้าเรือน มีชานต่อจากเรือน เป็นลักษณะสำคัญของเรือนแบบใดในภาคอีสาน กอไก่ เรือนโข่ง ขอไข่ เรือนเกย คอควาย เรือนแฝด งองู เรือนปั้นหยา เฉลย ขอไข่ เรือนเกย ข้อที่ สิบสี่ ข้อใดเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมวังแบบจีนของไทย กอไก่ พระที่นั่งเวหาจำรูญ ขอไข่ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ คอควาย พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท งองู พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ เฉลย กอไก่ พระที่นั่งเวหาจำรูญ ข้อที่ สิบห้า นทีสีมา ความสัมพันธ์กับสถาปัตยกรรมในข้อใดมากที่สุด กอไก่ เจดีย์ ขอไข่ โบสถ์ คอควาย วิหาร งองู ปราง เฉลย ขอไข่ โบสถ์ ข้อที่ สิบหก ลายรดน้ำ เป็นทัศนศิลป์แขนงใด กอไก่ จิตรกรรม ขอไข่ วรรณกรรม คอควาย ประติมากรรม งองู สถาปัตยกรรม เฉลย กอไก่ จิตรกรรม ข้อที่ สิบเจ็ด จิตรกรรมในโบสถ์วัดบวรสถานสุทธาวาส เขียนภาพที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร กอไก่ รามเกียรติ์ ขอไข่ นิทานพื้นบ้าน คอควาย พระอดีตพระพุทธเจ้า งองู พระราชกรณียกิจกษัตริย์สุโขทัย เฉลย คอควาย พระอดีตพระพุทธเจ้า ข้อที่ สิบแปด พระบรมราชานุสาวรีย์จัดเป็นประติมากรรมที่มีลักษณะทางกายภาพอย่างไร กอไก่ รูปนูน ขอไข่ รูปล่องลึก คอควาย รูปลอยตัว งองู รูปที่มีพื้นหลังรองรับ เฉลย คอควาย รูปลอยตัว ข้อที่ สิบเก้า พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ที่พบที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นตัวอย่างของงานประติมากรรมแบบใด กอไก่ ชวา ขอไข่ ศรีวิชัย คอควาย อโยธยา งองู พระนครศรีธรรมราช เฉลย ขอไข่ ศรีวิชัย ข้อที่ ยี่สิบ บุคคลในข้อใดเป็นผู้ออกแบบพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งที่เชิงสะพานพุทธ กอไก่ ขัวอินโขง ขอไข่ พระสรลักษณ์ลิขิต คอควาย ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี งองู สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เฉลย งองู สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไป หน่วยที่ สิบสาม เทคโนโลยีไทย